สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทยกันเช่นเคยนะคะ อ่าให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษาไปที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบได้เลยนะคะ เปิดไปได้เลยเนาะวันนี้นะคะ ใครเปิดแล้วเราก็จะเจอนะคะ เราก็จะเจอหน้านี้เลยอ่าโอเคนะคะ ซึ่ง ในหน้านี้นะคะ เขาให้เราเลือกหัวข้อนะคะ ที่กำหนดหนึ่งหัวข้อ แล้วเขียนเรื่องตามความสนใจนะคะ ซึ่ง คุณครูเลือกแล้วนะคะ คุณครูเลือกหัวข้อก็คือ รักวัว ให้ผูก รักลูก ให้ตีนะคะ นักเรียนก็เลือกเอาเนาะ เอาที่ตัวเองชอบนะคะ มีหัวข้อก็คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ใครชอบหัวข้อไหนก็เลือกหัวข้อนั้นหนึ่งหัวข้อ แล้วก็เขียนเรื่องตามความสนใจนะคะ สามารถไปดูตัวอย่างหรือ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจได้ในสื่อนะคะ อินเทอร์เน็ตได้เลย อย่างเช่นเข้าไปใน Google ก็ได้นะคะ ลองพิมพ์หัวข้อที่เราเลือกลงไปเนาะ แล้วก็นำมาเขียนนะคะ ซึ่งคุณครูเลือกแล้วก็คือเรื่องรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะคะ สำนวนไทยโบราณที่ว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ความหมายจริงๆแล้วคนโบราณพยายามจะอธิบายว่าการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงนั้นจะต้องสร้างความห่วงใยกับสัตว์ที่เราเอามาเลี้ยง คำว่าเลี้ยงตรงนี้มีไม้โทด้วยนะคะ ผูกในบริบทดังกล่าวคือการสร้างความผูกพันเอาใจใส่ด้วยความรัก นั่นแหละจึงมีความหมายตรงกับรักวัวให้ผูก ส่วนคำว่ารักลูกให้ตี หมายความว่าการเลี้ยงดูลูก เลี้ยงตรงนี้ก็ต้องมีไม้โทด้วยนะคะ การเลี้ยงดูลูกต้องตีกรอบหรือสร้างกรอบที่ดีให้ลูก เพื่อเขาจะได้อยู่ในกรอบของสังคม คือมีวินัย มีศีลธรรม จรรยาที่ดี ไม่ใช่หมายถึงการเฆี่ยนตีอย่างโหดร้ายทารุณ ดังนั้นคำว่าตีคนโบราณจึงหมายถึงการดูแลขัดเกลานิสัยของลูก ให้อยู่ในกรอบของครรลองคลองธรรม จะได้เติบโตมาเป็นคนดี อ่าเด็กก็สามารถเลือกหัวข้อได้เลยนะคะ หรือใครจะเลือกหัวข้อเดียวกับคุณครูก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปต่อในข้อที่สี่นะคะ เขียนคำอ่านนะคะอ่าอยู่ในบทที่แปด ในหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำเรื่องด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คำว่าชาติพลีนะคะ คำอ่านนะคะ ในการเขียนคำอ่านเขียนตามนี้เลยที่คุณครูเขียนนะคะ เด็กๆเขียนตามลงในแบบฝึกหัดตัวเองได้เลยนะคะ ชาติพลีอ่านว่าชาติพลี ข้อที่สอง อินเทอร์เน็ตอ่านว่าอินเทอร์เน็ต ข้อสาม ประสบการณ์อ่านว่าประสบการณ์ ข้อสี่ โบราณสถานอ่าอ่านได้สองแบบนะคะ โบราณสถานกับโบราณสถานนะคะ อ่านว่าโบราณสถานนะคะ แล้วก็คำที่ห้าค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ อ่านว่าอุทยานประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะอ่าวันนี้ก็ให้เด็กๆทำแค่หนึ่งหน้าก็พอนะคะ ฉะนั้นตั้งใจเขียนทำด้วยลายมือที่สวยงามนะคะอ่าจากนั้นถ่ายภาพลงในอัลบั้มเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ